นายอาคม นักศึกษาสกรระดับตำบลเหน็บหนาว ประกอบอาชีพเป็นรปภ.ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรี และยามว่างจะรับจ็อบเป็นเด็กปั๊มบริการเติมน้ำมัน เนื่องจากนายอาคมเป็นลูกชายคนเดียว และเป็นเสาหลักของคุณแม่ที่มีร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนัก ทำให้ต้องดูแลแม่ไปด้วย ทำงานหาเงินไปด้วย และต้องเรียนไปด้วย เพื่อสร้างอนาคตที่ดีของตนและครอบครัว นางสาวอ้อมใจ สาวน้อยวัย 18 ปี ลูกสาวคนเดียวของครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวย และเลี้ยงลูกด้วยความรักความอบอุ่น ตามใจลูกสาวคนนี้มาตลอด แต่ด้วยช่วงวัยรุ่นที่ทำให้มีปัญหาพลาดพลั้งในการเรียนในระบบโรงเรียน จึงจำเป็นต้องมาเรียนที่สกรระดับตำบลเหน็บหนาว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูยังไม่ได้ทำเลยคราวที่แล้วคุณครูเขาให้ทำอะไรไม่รู้อะค่ะจำได้ปะ
คุณครูให้ทำอันเนี้ยอ่ะดูเอาไปลอกกันก็ได้อ่ะ
เพราะคราวที่แล้วหนูไม่ได้มาครบกลุ่ม
อ๋ออันนี้เสร็จแล้ว
เออเออ
เสร็จยัง
เสร็จยังเสร็จยังอ้อมเสร็จยัง
ทำแล้วทำแล้วเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะงั้นขอลอกกันนะยังไม่เสร็จ
สวัสดีนักศึกษาทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ ครูจะมาแจ้งเรื่องการสอบเอเน็ตทุกคนจำได้ไหมคะ ว่าเราจะสอบเมื่อไหร่ วันที่8ที่9 กุมภาพันธ์เก่งมากค่ะเทอมนี้มีใครจบบ้างคะ
กุมภาค่ะ
อืม ครับผมครับ
มีคมกับอ้อม นะคะครูจะแจ้งย้ำเตือนเรื่องการสอบเอเน็ตนะคะในวันที่8ที่9กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ทุกคนก็ให้สองคนนี้เตรียมความพร้อมไว้นะคะว่าเราต้องใช้อะไรบ้างในการเข้าสอบนะคะเอเน็ตมันสำคัญมากนะคะมีผลต่อการจบของเราเพราะว่ามันเป็นเกณฑ์การจบนะคะ
ครับ ครับ
คมครับ
ครับ
จบเทอมนี้แล้วคมคิดว่าคมจะไปทำอะไรดีครับ
ผมอยากเรียนสายอาชีพครับเนื่องด้วยฐานะของผมไม่ค่อยจะดีแล้วก็ต้องทำงานไปด้วย ก็คิดว่าในสายอาชีพเนี่ยน่าจะเหมาะกับผมแล้วก็ผมชอบในเรื่องของการ ซ่อมรถแล้วก็ รักใน รถต่างๆนะครับคือชอบในอาชีพการซ่อมรถ
คือเรามีความถนัดทางด้านนี้นะคะคิดว่าตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะไปเรียนสายนี้
ใช่ครับ ครับ
ค่ะแล้วอ้อมล่ะคะ
หนูอยากเรียนต่อค่ะคุณครู หนูอยากเป็นครูค่ะ
เดี๋ยวสองคนนี้นะคะไปพบครูในห้องครูนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะคม
ครับสวัสดีครับครูครับ
มาหาครูมีอะไรจะปรึกษาครูไหมคะ
ครับ มีครับครูครับคือว่าเทอมเนี้ยผมจบจากม.6 เนี่ยผมชอบในเรื่องของสายอาชีพเนื่องด้วยว่าผม
อืม
อยากเรียนไปทำงานไปครับครู ครูพอมีที่ที่จะแนะนำผมไหมครับว่าเรียนที่ไหนที่เรียนเฉพาะวันอาทิตย์แล้วก็วันธรรมดาผมสามารถที่จะทำงานได้เพราะว่า ผมมีปัญหาด้านการเงินของครอบครัว
อืมมีปัญหาด้านการเงิน ครูแนะนำอย่างนี้นะคะ ในกรณีที่เราต้องการเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ครูคิดว่าเราต้องไปเรียนพวกสายอาชีพ ที่เราถนัด
ผมชอบช่างยนต์
ช่างยนต์อ๋อโอเคค่ะถ้าช่างยนต์ก็ถ้าในจังหวัดเพชรบุรีก็จะมี ที่เทคนิค
ครับ
หรือไม่ก็สารพัดช่าง
อ่า
สารพัดช่างของเราก็จะมีที่ชะอำก็มีนะคะที่ชะอำเราก็สามารถ
ครับ
search ไปดูหรือว่าไปหาข้อมูลว่าเขาเปิดยังไงเปิดช่วงไหนเปิดเวลาอะไร
ครับ
เพื่อที่จะได้เหมาะสมกับเราเราจะต้องไปปรับให้เหมาะสมกับเราเนื่องจากว่าเราอยากหางานทำแล้วก็อยาก เรียนด้วย
ครับ
อันเนี้ย เรื่องค่าใช้จ่ายหรือว่าเรื่องกำลังที่เราจะเพียงพอหรือว่า
ครับ
ในการเรียนหรือไม่ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับครอบครัวก็พูดคุยกับครูได้นะเพราะว่าเราอาจจะรู้กันแค่เพียงสองคน
ครับ
นะครับมีอะไรจะถามหรือสอบถามครูเนี่ยก็สามารถสอบถามได้ตลอดนะครับครูก็จะ
ครับ
ดูให้นะคะ
ครับ
มีอะไรจะถามครูได้อีกไหมคะ
เดี๋ยวผมจะไปลอง search หาข้อมูลเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายแล้วก็จะมาปรึกษาครูอีกทีหนึ่ง
ครูก็จะอยู่ที่ทำงานนะคะถ้าเรามีอะไรก็ติดต่อครูมานะคะยินดีค่ะยินดีให้บริการ
ครับ ครับขอบคุณครูมากครับ
ครับ สวัสดีค่ะอ้อมวันนี้มีอะไรจะมาหาครูคะ
หนูอยากคำปรึกษาเรื่อง การเรียนต่อค่ะหนูอยากเป็นครูค่ะ
อ๋อหนูอยากเป็นครู ถ้าบ้านเรานะก็มีมหาลัยราชภัฏเพชรบุรี แต่เนี้ยครูต้องถามอ้อมว่าอ้อมอ่ะอยากเรียนวิชาเอกอะไรเพราะมันมีให้เลือกเยอะมีให้เลือกหลายสาขาวิชา อ้อมพอจะมีกำลังใช่ไหมคะเรื่องค่าใช้จ่ายในการเรียน
มีค่ะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อไม่มีปัญหาเรื่องนี้นั้นอ้อมก็สามารถ search เข้าไปดูในประชาสัมพันธ์นะคะของมหาลัยได้เลยว่าเขาจะเปิดรับเมื่อไหร่ เปิดรับวิชาเอกอะไรแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาหาครูได้ครูจะช่วยให้ได้นะ
หลังจากที่นายอาคมได้จบการศึกษาในระดับ ปวส สาขาช่างยนต์ ในสถาบันอาชีวศึกษาแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรี แล้วไปเปิดธุรกิจส่วนตัว โดยเปิดอู่นายอาคมคนสู้ชีวิตเซอร์วิสด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง และแต่งงานมีครอบครัวที่อบอุ่นอย่างมีความสุข และนางสาวอ้อมใจก็จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี ประกอบอาชีพรับราชการครูตามความฝันของตนเองอย่างมีความสุข